สวัสดีครับ เพื่อนชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายรถเสี่ยอุ้มถึงป่าอ้อยครับผม คันนี้ เคยแอบถ่ายที่โรงงานน้ำตาลแล้วครับผม360ครับ แปลงหน้าจิกก้าครับผม หัวนี่สะท้อนแสงเลยครับเงาแวบเลยครับ รถพี่แกสวยจริงครับ มีแต่รถใหม่เลยครับ เดี๋ยวไปแปลงหน้าด้วย อู่สุนชัยครับผม สุนชัยนครปฐมครับแต่งให้แก ออกใหม่ก็เข้าอู่เลยครับนี่ คือ ต้องเป็นคนรักรถจริงอะครับผม จิกก้าครับ360ท่อแต่งนี่ไอเสียไม่ออกครับแต่งให้เฉยครับ แต่ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวด้านล่างนี่ออกอยู่ครับผมคืออันนี้เป็นท่อตกแต่งครับนี่ท่อยางใหญ่
ไม่ชอบ
แต่ไอเสียออกไหมนี่ครับนี่
ไม่ออกหรอกจ้ะ
ไม่ไอเสียท่อตรงนี้ไม่ออกครับ
จ้ะ
จะไปออกท่อเรียงเนาะ
ทำงานเฉย
แก
ๆทำงานทำสวยเฉย
ทำสวยทำสวย ครับผม ดูครับผม คือ น่าจะมีคันเดียวในพี่ไม้นะที่แต่งเป็นหัวจิกก้าครับผม เสียแกกำลังตัดอยู่ครับ ดูครับ แม่นี่ ที่คนขับบอก23 ตันครับ พาเดินมาดูลูกบ้างครับ ตัวกล่องนี่ก็มีอักษรตัว A ครับ ของนะครับเสียอุ้มครับ จากตลาด โอ้ เจ๊ จะทำอะไร ไหนผมดูเลย ถ้าใครจะขับรถคันนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่ามาตรการของคนครับรถคันนี้นะครับหรือไงครับ
เดี๋ยวแต่คนชอบ
ครับผมโอ้โห
นะ ชอบไหมชอบมาก
แสดงว่า คนที่ได้ขับรถเสี่ยอุ้มนี่ก็ต้อง ใจรักมันเสี่ยอุ้มเหรอครับนี่
ราคาหลายล้านเนาะ
โอ้ยตัวหลายล้านเลยครับนี่ <laughs> แม่นี่ก็4 ล้านเลยใช่ไหม
จ้ะ
ลูกอีกเท่าไรครับนี่
คันนี้แต่แพงกว่าเขาเลยแกสั่งแต่งมาเลย
ลูกอีก2ไหมหรือไงครับ
จะแกเอามาเท่าไหร่
โอ้โหก็
ไหมพี่
<laughs> ออกก็ อะไร4 ล้าน 5 ล้านเหรอครับนี่ มาดูมุมย้อนแสงครับตรงนี้ สวยจัดครับ น่าจะมีคันเดียวละมั้งหัวจิก้าพี่
ก็มีอยู่โรงงานได้แหละพี่
มีไหมมี
จ้ามีอยู่โรงงานได้
มี2 คันครับ
รถแค่3พ่วง4พ่วงนะ
แกมี ประมาณ 3-4 พ่วงครับ เอาครับดูอีกรอบหนึ่งครับสวยๆเลยครับ แต่งมาจากอู่สุนชัยนครปฐมเลยครับ